ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ อยู่ที่ สถานีบขส จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาญจนบุรี ก็อยู่ตรงถนนแสงชูโตนะฮะ ก็ไม่ไกลจากหลักเมืองจาก ถนนปากแพรกที่เป็นถนนเก่านะครับ อันนี้เป็นรถพัดลมนะครับ ให้มาชมบรรยากาศรถพัดลมเป็นรถ ไปสุพรรณนะครับ กาญจนบุรีอู่ทองสุพรรณนะครับ ก็คือวิ่งอย่างเส้นอู่ทอง เป็นรถพัดลม ครับ ก็ หาที่นั่งครับ หาที่นั่ง แล้วก็เดี๋ยวรอรถออก รถกำลังจะออกแล้วครับ ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ ก็จะมีที่วางของอยู่ด้านบน นะฮะ ใครไม่เคยนั่งพัดลมต่างจังหวัดก็ มาชมบรรยากาศกันครับ หน้าต่างเปิดได้นะครับ ปรับตามสภาพอากาศนะครับ อากาศยังไงก็ปรับตามนั้นนะฮะ เป็นการระบบปรับอากาศแบบดั้งเดิมนะฮะ ก็รถส่วนใหญ่รถพวกนี้เนี่ยตอนเย็นๆเนี่ย จะมีเด็กนักเรียนนั่งเยอะนะครับ อย่างนี้เป็นช่วงตอนเย็นแล้วนะครับ ก็ มีรถกำลังถอยออกมา อันนี้เป็นรถ ระยองกาญจนบุรีนะครับ นี่ก็มีเบาะ ที่นั่งนะฮะ คนละเรื่องกับคันที่ผมนั่งเลยครับ คนละเรื่องกัน <laughs> ครับ รถก็กำลังค่อยๆถอยตัวออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีหรือเมืองกาญนะครับ อันนี้รถระยองพัทยากาญจนบุรีนะครับ อันนี้ก็มีรถหลายสายที่บายพาสกรุงเทพนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถของเมืองกาญที่ ไม่เข้ากรุงเทพแต่ว่าไประยอง ไปอะไรเลย ครับ ก็กำลังจะออกจากตัวสถานีบขส จังหวัดกาญจนบุรีครับ ครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากตัวสถานีนะครับ นี่เลี้ยวขวาเข้าถนนอู่ทองนะครับ ไปทาง อำเภออู่ทองนะครับ ก็วิ่งไปทางเส้นนั้นนะครับ ถนนควนอู่ทองนะ ตรงนี้รถก็มา ตรงนี้จะมีป้ายจอดอยู่นะครับ เขียนป้ายว่า นี่ฮะ จะเห็นว่ามีเด็กนักเรียนมากลับบ้านกันเยอะนะครับ เพราะว่าต่างอำเภอเนี่ย เขาก็มาเรียนในตัวเมืองแล้วก็กลับบ้านนะฮะ ที่จอดรถโดยสารประจำทางสาย สี่หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ก็ เดี๋ยวรถก็จะมุ่งหน้าต่อไปทางอู่ทองแล้วก็สุพรรณบุรีตามลำดับครับ ก็ถ่ายเห็น บรรยากาศการเดินทางนะครับ ผมเป็นคนที่เดินทาง โดยรถโดยสารสาธารณะพวกนี้ตลอดนะฮะ ก็เอามาฝากกันครับ